เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง vampireblood นะครับ วันนี้ผมก็มีปืนหนึ่งมาแนะนำอยากให้เพื่อนๆมาเล่นกันนะครับ โดยปืนนั้นคือ บี เค พี บี พี นะครับ โดยปืนนี้เป็นปืนชนิด LMG คือใส่ที่ผมอยากให้เพื่อนมาลองปืนนี้เลย คือความโกงของมันนะครับ โดยผมได้ทำการเปรียบเทียบความสามารถของปืนนี้กับปืนทั้งสามประเภทนะครับ คือ หนึ่ง เอ อาร์ สอง เอส เอ็ม จี และ สาม คือ Marksman Rifle หรือน้องน้องสไนเปอร์นั่นเอง ซึ่งจากที่ทุกท่านได้เห็นว่าตามคลิปอะครับปืนนี้กินเรียบทั้งปืนทั้งสามประเภทนี้เลยนะครับ แต่ความโหดของมันอะก็ไม่ใช่แค่นี้ เราไปดูในคลิปวันนี้ดีกว่านะครับ ความเร็วการยิง ระยะของกระสุนที่ได้ และแม็กที่พอจะทำลายคนทั้งหมู่บ้านได้นะครับ เรียกได้ว่าแค่นี้ยังโกงน้อยไปนะครับ อีกทั้งผมยังมีทิปเล็กๆสำหรับคนใช้ปืนนี้ด้วยนะครับ เอาล่ะจากที่ทุกท่านสังเกตเห็นนะครับ จากตามคลิปข้างต้นนี้ปืนนี้มีขาตั้งถูกใช่ไหมครับ และสำหรับใครที่ยังไม่รู้ ปืนที่มีขาตั้งเนี้ยเมื่อนอนยิงอ่ะมันจะลดแรงถีบแนวตั้งจนเหลือเกือบถึงศูนย์ แต่จริงๆแล้วปืนจำพวกที่มีขาตั้งติดมาให้อยู่แล้วในตอนแรกเนี้ยมันจำเป็นต้องนอนยิงตลอดนะครับ คุณสามารถมีบัฟนั้นได้ โดยจากคลิปเนี้ย ถ้าทุกท่านสังเกตเห็นอะเวลาตัวละครเราถือปืนอะแอนิเมชันจะเปลี่ยนไปตอนที่ปืนหันไปหาสิ่งของ ซึ่งเมื่อตัวละครหันปืนไปวางไว้เหนือกล่องแล้วนั้นอะผู้เล่นจะได้ buff เนี้ยเป็น buff เดียวกับตอนนอนได้นะครับ ผมได้ทำการสาธิตให้ทุกท่านเห็น ซึ่งจะเห็นได้ว่าวิธีของกระสุนแบบนอนอะกับแบบวางไว้บนของอะเหมือนกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งระบบนี้จริงๆแล้วมีมาตั้งแต่ Battlefield หลายๆภาคแล้วนะครับ แต่ตัวเกมภาคนี้ได้ทำแอนิเมชันให้มันค่อนข้างที่จะแยกแยะลำบากพอสมควรเลยครับ ส่วนนี้เป็น attachment ที่จะทำให้ปืนเนี่ยยิงดีขึ้นที่สุดนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยนะครับว่าท่านชอบที่ว่าจะลดแรงดีดแนวตั้ง หรือว่าจะลดแรงดีดแนวนอนนะครับ โดยผมก็แนะนำตามคลิปนี้เลยนะครับ เอาล่ะ ก็จบไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ อีกหนึ่งปืนเรียกได้ว่าปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ชนะปืนทุกประเภท ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ดูมาจนถึงณตอนนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ